สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวผัดนะคะ วันนี้น้องแขจะใช้เป็นหอมแดงซอยนะคะ หอมซอยแทนเนาะ เพราะว่าเด็กๆบางคนไม่กินกระเทียมนะคะ ไม่ชอบกระเทียมเนาะ อันนี้ถ้าผัดแล้วก็จะออกรสชาติหวานๆนะคะ หอมแดง ผัดหอมแดงให้หอมนะคะ วันนี้มีเทคนิคการผัดข้าวผัดยังไงให้กุ้งไม่สุกเกินไปนะคะ หรือว่า overcook เนาะ อันนี้หอมแดงเริ่มหอมแล้วนะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ สองฟอง ยีไข่ให้ละเอียดหน่อยนะคะ เหลือพื้นที่ไว้นิดนึงนะคะ เราก็จะใส่กุ้งที่เราแกะแล้วค่ะ ลงไปเลย ตรงนี้นะคะ ผัดอย่างเร็วๆเลยนะคะพี่ๆ ผัดอย่างรวดเร็วเนาะ อันนี้ถ้าใครชอบที่จะรวนก่อนก็ได้นะคะ ก็คือรวนกุ้งก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยผัดไข่ก็ได้ แต่น้องเก่งคือทำในกระทะเดียวกันเลยนะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่ถนัดแบบนี้ก็สามารถที่จะผัดกุ้งก่อนนะคะ อันนี้กุ้งเริ่มสุกแล้วนะคะ ประมาณ 70% เนาะ นี่ค่ะ เปลี่ยนสีแล้วค่ะ กุ้งเปลี่ยนสีแล้ว เราจะตักออกนะคะ พี่ๆไม่ให้สุกเกินไปเนาะ ตักออกเลยนะคะ เอาออกก่อนเนาะ ใครที่ชอบไข่ละเอียดเราก็จะยีไข่ให้ละเอียดตั้งแต่แรกได้นะคะ หรือว่าใครที่ชอบไข่เป็นแผ่นแบบนี้ ก็ทิ้งเอาไว้ได้ ไข่ก็จะเริ่มสุกนะคะ ก็จะเป็นแผ่นสวยเนาะ ก็จะได้ไข่เป็นก้อนนะคะ ตามด้วยข้าวสวยค่ะ วันนี้น้องเก่งใช้ข้าวสวยสองอย่างนะคะ คือข้าวเสาไห้กับหอมมะลินะคะ ผัดปนกัน ถ้าเสาไห้อย่างเดียวก็จะแข็งเกินไปเนาะ หอมมะลิอย่างเดียวก็จะนิ่มเกินไป หรือถ้าใครชอบนิ่มๆก็หอมมะลิอย่างเดียวก็ได้นะคะ ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสค่ะ เกลือนะคะ เกลือปลายช้อนนะคะ จะไม่ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่คนชอบนะคะพี่ๆ น้องเก่งจะไม่ใส่ซอสนะคะ เอ้ย ไม่ใส่ซอสหอยนางรมเนาะ ผงวิเศษนิดนึงค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เพราะว่าเราอยากให้ข้าวผัดแห้งเนาะ ถ้าใส่ซอสหอยนางรมมันจะทำให้ข้าวผัดแฉะนะคะ ก็คือแล้วแต่ความสะดวกในการทำอาหารเนาะ มันไม่มีสูตรตายตัวอย่างที่น้องเก่งบอกนะคะ อันนี้ก็จะหอมกลิ่นไข่ไหม้นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ จะทำให้ไข่ไหม้นิดนึง น้องเก่งไม่รีบคนข้างล่างเพราะว่าอยากให้มีกลิ่นหอมของไข่ที่ไม่ไหม้นิดๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ใช้กระทะเหล็กผัดเนาะ ถ้าใช้กระทะเหล็กผัดนี่ก็คือชัวร์นะคะ ได้ความหอมของกลิ่นกระทะไหม้นะคะ ตามด้วยแครอทค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ อันนี้เราทานเองเนาะขออนุญาตใช้มือนะคะ ตัดรสด้วยน้ำตาลนิดนึงค่ะ นิดนึงนะคะ น้ำตาลใส่นิดเดียวพอเนาะพริกไทยป่นใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ วันนี้มีเด็กๆมาทานเนาะน้องแขจะไม่ใส่พริกไทยป่นนะคะ กลัวเด็กๆเผ็ดเนาะ <laughs> แต่จริงๆใส่พริกไทยก็จะหอมนะคะข้าวผัด เราก็จะใส่กุ้งที่เราสะดุ้งไฟไว้ตอนแรกนะคะ ลงไปเลย เพราะว่าในกระทะยังมีความร้อนอยู่นะคะ พอเราใส่กุ้งลงไปกุ้งก็จะไปสุกเพิ่มในนี้อีกทีนะคะทำให้ข้าวผัดกุ้งของเราได้กุ้งที่เด้งอร่อยนะคะ ไม่สุกเกินไปเนาะไม่ overcook นะคะกุ้งไม่แข็ง อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะพี่ๆขอชิมดูนิดนึงนะคะเสร็จแล้วค่ะข้าวผัดกุ้งอร่อยๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ หอมมาก กุ้งเด้งๆเลยนี่ค่ะ มาค่ะใครยังไม่ได้ทานข้าวน้องเด็กๆใครยังไม่ทานข้าวมาค่ะ มาครัวหน้าบ้านอีสานแซ่บๆนะคะนี่ข้าวผัดกุ้งค่ะวันนี้ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ